เอ้า
ฮะ
คุณบินคะ
ค่ะก็นับดาวจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเด็ดขาดมากๆในการตัดสินใจในแต่ละครั้งก็ต้องรอดูค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นคนชงกาแฟอร่อยบอกเขาไปด้วย
ใช่ไม่ต้องอ่อยเขาก็ดื่ม
เออ ยังไงดีครับฝั่งนู้นยังไงดีคะ
ไม่ต้อง
ฝั่งนู้นยังโอเคไหมครับโอเคไหมครับ
ชงมาเต็มที่เลย
เลิศ
ละครเรื่องนี้เองใน part ครอบครัวเองก็ให้แง่คิดได้เยอะมากๆเลยเหมือนกันในฐานะนักแสดงเองและผู้ถ่ายทอดเราอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาได้รับชมไหมคะใน part ครอบครัว
ความสัมพันธ์กับครอบครัวคุณพ่อ
ค่ะ จริงๆเรื่องนี้มินชอบเนื้อเรื่องของแบบการที่เขาต้องการเล่าสื่อไปให้ทุกคนได้ดูก็คือเกี่ยวกับครอบครัวด้วยการแบบเลี้ยงดูที่ให้ความรักไม่เท่ากันแล้วก็ความสุขที่เรามีในแต่ละวันเราเลือกมองสิ่งที่เป็นวัตถุหรือว่าสิ่งที่เราสามารถแบบมีความสุขได้ในทุกๆวันก็คือมองเห็นคนที่รักเรา